สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ มื้อนี้ อยู่ที่ศรีสะเกษครับ บ้านหนองคูหมู่ 4 ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พ่อเอกกับแม่หน่อยก็ออกเดินทางมาก่อนครับ เพื่อเตรียมของ ยกเสาเอกเสาโทวันที่ 20 ครับ ครับ เตรียมหม้อเตรียมถ้วยจานไว้ครับ แล้วก็เครื่องดื่ม ของก็ยังบ่ครบหรอกครับ เพราะว่ามื้ออื่นต้องไปซื้อใหม่อีก พวกอาหาร หลายอย่างอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC คิดฮอดอุ๋งอิ๋ง กลับมาบ้านแล้วเงียบเหงาเลยจ้ะ อุ๋งอิ๋ง ตอนนี้อุ๋งอิ๋งไปงานศพพ่อหลอด
อุดร
บ่พาไป นางโทรมาหา นางแชทมาหาแม่ แม่ถึงบ้านละบ่ เพิ่นว่า แม่เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ เพิ่นว่า
ไปงานศพแล้วก็สิไปลำต่อ
หนูกำลังออกไปงานศพจ้าแม่ เพิ่นว่า
มื้อแลง
ไปเอาของ
มื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านหนองหญ้าป้องครับ อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นครับ
มื้อแลงอย่าลืมติดตามคลิปแม่หน่อยด้วยจ้า แม่หน่อยสิพาไปจับจิ้งหรีด แม่หน่อยสิพาไปเฮ็ดหยังถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลง
ไปคุ้ยกุดจี่ในคลองขี้ควาย
พาไปจับจิ้งหรีด เป็นอาหารที่อร่อยที่สุด ตอนนี้มันกำลังไข่จ้ะ กำลังไข่จะมาทอดกินกับข้าว
บ่ได้กินดอกแกงกบวันหนึ่ง
บ่ได้กินก็จะกินมัน
เอาไก่มาแกง เอาไก่มาแกงใส่หยวกไหม
เออ ไปหาไก่มาแกงดีกว่า
ไก่อันแม่ฝนเพิ่นอันนั้นอยู่ไก่แก้ว
เพิ่น อยู่ในตู้เย็นมีอยู่
อยู่ในตู้เย็นเพิ่นอันนั้น
หยวกใส่สิ
หยวกกูไม่ออกไง
ป้าแก้วว่าหยวกไง เฮาต้องไปเอาถังเลย เฮาต้องไปเอาถังมาไว้ก่อน แม่น นี่ต้องไปเอาตอนค่ำๆ จักหน่อยไปเอาได้แล้ว
มื้ออื่นเฮาสิได้มา
ให้ย่าพาไป มื้ออื่นเฮาสิได้เตรียมของ เพราะว่ามื้ออื่นต้องเตรียมของหลาย แต่ว่ามื้อนี้ขอพักก่อน มันเมื่อย
เมื่อยก็พัก
ช่างเพิ่นก็เตรียมหลุมไว้เรียบร้อยครับ ตอนนี้พร้อมที่จะยก เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับ นี่ครับ เตรียมหลุม เตรียมเสาเข็ม เสาเข็มเรียบร้อย ตัด เตรียมเรียบร้อยครับ บรรยากาศยามค่ำๆ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งแบะน้อยกันครับ แบะน้อยกำลังกินอาหารครับ แบะ
สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ทุกอย่าง กินดีครับ กิน อันนี้ใบอิหยังก่อนเขาเอิ้น
ใบอะล่าง
ใบอะล่างเนาะใบอะล่างกับใบกระถิน
แม่น
มัก
ใบอะล่างกับใบกระถินอาหาร
อาหารหลัก กับใบอิหยังก่อนน้ำหนามมะยะลาบ
มะยลาบมักแห้ง
ตัวนั้นมักแฮงกว่าหมู่ครับ น้ำหนามมัก
กินปอกกินเปลือกเลย โอ้มันแซ่บ
นี่ครับ เตรียมหลุมเรียบร้อย
ไงไอ้ บ่ย้านคนพร้อม ย่างชนคนเลย
เอามาแล้ว
จำปา
เจ้าจำปา งัวจำปานี่ดื้อเด้ ไป ไปไปไป ดื้อครับ
อากาศดีแฮง ค่ำมานี่โอ้
แดดร่มลมตกครับ บรรยากาศยามค่ำๆ มื้อแลงว่าสิไต่จิ้งหรีดอยู่ครับ เขาว่ามีจิ้งหรีดหลาย
แถว
หลายบ่หลายก็เดี๋ยวมื้อแลง
ตรงไต่
ท่าเบิ่งครับ
สิคุบทันบ่ ถ้าเบิ่งแม่หน่อยว่าสิคุบจิ้งหรีดทันบ่
ดูซิมันมีอะไรในห้อง แทน
เปิดไฟให้นำ
เปิดไฟนี้มันแนมบ่เห็น
ห้องที่มันรกๆเราจะมาเก็บห้องน้องอุ๋งอิง
เราจะเมียนห้อง
เราจะเมียนห้องน้องอุ๋งอิงนะคะ
เปิดไฟก่อน
ห้องนี้มันมีหยังบัดนี้ห้องนี้ตุ๊กตาคือกัน
ห้องแม่มันนอน
เนี่ยครับห้อง
จะว่าเบิร์กไฟมากรูปนี้ที่สุดเลย
ไหน รูปผมยาวเหรอ
นี่รูปเต็ม นี่เห็นบ่ลูก
มีรูป
อุ้ยลูกมันงามโพด
แต่รูปกับแม่ติ๋มกันนะไอ้มันเห็ดเออมันหนา
เออนี่นะก็นี่ก็สวย
นี่นี่
หัก
นั่นโอ้หน้าหักแฮงตัวนี้
น่ารัก
นู่นน่ะนู้นผมยาววันนั้นน่ะ
นั่นเนาะอันนั้นก็สวย
นี่เจ้าหญิง
อุ้ยหลายโพดเว้ยอีกเด้อยาสิลักมาไว้งานจากอัน
นี่รูปเต็มเลยนี่แต่รูป
เดี๋ยวเอาผ้าปูขึ้นก่อน
มีแต่ FC มันบ่เฮ็ดมาให้
ตัวในห้องกับแม่เนี่ย
เป็นห้อง
ว่าได้แกะ
เอกเอาผ้าปูขึ้นก่อน
นี่รูปนี่น่ารักแห้ง
เออมันหนามันเต็ม
พระธิดา
โอ้เพิ่นเป็นพระธิดาบ่นี่
แม่น
โอ้มันเป็นคุณเท้า
โอ้แต่กี้เพิ่นเป็นคุณท้าวเพิ่นเป็นพระธิดาเพิ่นเลือกคู่มื้อนั้นเฮาหัวอยู่
หนูว่าอย่าเป็นคุณเท้า
ตุ๊กตาเกือบเต็มห้องแล้วครับ อยู่อีกห้องหนึงก็มีครับมีอันนี้อีกห้องหนึง
มันอย่าเป็นพระธิดา
สิเก็บรื้อของขึ้นจั่งใดวะ
มันสิขึ้นจั่งใดมันเต็มขึ้นมันบ่ได้
มันรื้อบ่ทันได้ดอกมันต้อง
บ่แม่นสิเก็บออกแล้วก็สิ
ดอก
อันนั้นนะสิเอาอ่อนของเขามาไว้ทางนี้
ของอันใด
นี่ไงเราเอามาวางตรงนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
มันมามันสิบ่นอนบ่
นอนอยู่
เออมันก็สินอนคือเก่า
บ่แม่นนั่นเราก็สิเอาของมาไว้ทางนั้น
ฉันบอก
เอาของนั่นน่ะ
เขาขยับ
ของในเตียงน่ะบ่
แม่น มันต้องมีวิธีเก็บแล้วแหม
เอาเบิ่งเอาที่เก็บเอา
นี่เป็นป้ายของอุ๋งอิ๋งนะคะอันนี้
อันนั้นป้ายไฟบ่เอาลองเปิดเบิ่ง
เป็นป้าย
สุดยอดเลยป้ายไฟ
อืม
โอ้
เก็บค่ะ
เออ
อุ๋งอิ๋งจ้า
สวยดี
อุ๋งอิ๋ง
ป้ายไฟ
เอาไว้ไปถือวัด
ขอบพระคุณ FC
เออ
พอดีมัน
ไอ้บ้านฮักจ้ะ
เวลามีหมอลำแถวบ้านเฮาก็เอาถือไปนำจ้ะ
ก็คือบ่ถ้าอยู่บนที่24 แปดอยู่บ้าน
มื้อนั้นบ่ได้เอาไปบ้านงงนำเนาะ
มันบ่มีคน
โอ้ย
เอาไปบ้านงงนำก็ฮู้ดีตัวมื้อนั้น
นี่แล้วเสือไปอยู่
นี่แล้วแบบ
วัดต้นขอ
อันอิหยังก่อเขาเอิ้นอิหยังก่อแบบเกาหลีแบบหยังบ่
เกาหลีเออ
<laughs> ป้ายไฟ
ไปไฟ
แฟนคลับ
ว้ายตัวแขกเนี่ยเฉย
โอ้ยอย่าเว้า โอ้ย
อีหยัง
เฮ็ดให้เฮาตกใจอยู่เรื่อย
บ่มีหยังบ่
ว่าแต่งูอยู่เรื่อย
บ่แม่น
บ่มีดอกงูมันเข้าบ่ได้ดอก
ขี้กระเจียม
มันเข้าบ่ได้ดอก
โอ้ยขี้เจียมบ่ย้านดอก
ห้องก็ยังบ่ทันแล้วครับฝ้ายังบ่ทันได้ทาสี
อิหยังดอก
โอ้ยจั่งซี้ละ
ก็ต้องถ่ายย้ายของแล้วจั่ง
โอ้ตัวนี้ก็งาม
สิทาสีได้ครับ
สวย
โอ
นี่เออตัวนี้งามเนี่ยรูปใหญ่
้ยตัวนี้งาม
อืม
นี่อุ๋งอุ๋งของพ่อวุฒิ
ว้ายเอ้ยไอ้น้อยนี่ โอ้ย
นี่เด็กเขานี่เอาออกไปนี่
เออแม่นน่ะ
นี่เขา
ยาสุเฮ็ดซาตกใจอยู่เรื่อยเว้ย
นี่เขาต้องเอาออกไป
มึงมึงมึง
เอาออกไป ต้อง เก็บลือออก ถ้าบ่เก็บก็บ่แล้ว
ที่ลือแบบใดอ่ะ
เดี๋ยวหนูมีวิธีกันเรากันนะ มีขวดอยู่ใส่หนอ
ไม่กวดก็ซื้อมาเมื่อกี้ไง
นี่แหละไม่กลัว
ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
นักจะดาบมันก็บ่แห้ง
ซอยเบิงซอยแยงครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นมาลัยน้ำใจจาก พ่อแม่น้อง FC ครับที่ซอยเบิง
อย่าห้องเด้อ มันมีของอันนี้
มื้อนี้เจอกันอยู่ที่อำเภอโคกโพชัยขอนแก่นครับ มื้ออื่น อยู่ที่ โรงสี หยังก่อนสุวิมลเนาะกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมือง
ตำบลหลุบหรือตำบลหยังจำบ่ค่อยได้
ตัวนั้นไม่มีผ้าใส่เลย
กาฬสินธุ์
โอ้ยเปื่อนบ่ล่ะ
เดี๋ยวก็เพื่อน
แล้วก็สิกลับมาพ้อพี่น้องทางศรีสะเกษวันที่20 21 22ครับ20
อยู่บ้านใด
เอามาขวดไม่ขวดมา
บ้าน
วะ
เวาะอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ ส่วนวันที่21ก็ เป็นตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินครับ22ไปทาง วัด หยังก็วัดสุนทราวาสหยังราศีนะ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ แล้ววันที่23ก็ สิได้ข้ามวิก
เขาต้องเอาตัวใหญ่มานำ
แล้วเอาตัวใหญ่วางข้างล่างไง
ข้ามฟากไปหน่อยหนึ่งครับไป อำเภอ เมืองโคราชครับ แล้วก็วันที่24 คือเป็นงานของ
นี่ก็ตัวนี้ เออ
เอานี่ให้
เป็นงานโรงเรียนมัธยมพลค้อครับ เป็นโรงเรียนที่อุ๋งอิ๋งเรียนครับ มัธยมพลค้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
อุ้ยนี่ไงแม่เอาอะไรมาใส่ในนี้อ่ะ
ใกล้ๆบ้านอุ๋งอิ๋งครับ
เออตุ๊กตาตัวเล็กๆก็ใส่ได้น่ะ
เอาออกไปข้างนอก เอาออกไปข้างนอกก่อน
อ๋อตุ๊กตาตัวเล็กๆน่ะ
อืมจับหยาดใจ
ใส่ได้เออ
เอานี่ออกก่อนขวดดีกว่า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝาก ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ